ไม่ได้เป็นที่รับน้ำนะฮะจะได้พับลงไปแล้วก็
ครับ
ใช้น้ำหนักกดของถุงทรายด้านบนเนี่ยทับไปยังปากถุงที่เหลือด้านล่างนะ แล้วก็ วางสลับฟันปลาครับบางทีเราไม่ควรใส่ถุงทรายให้เต็มเพราะหนึ่ง
อืม ฮะ
ยกไม่ไหว
อืม
สองไอ้เชือกที่เรามัดเนี่ยพอสูงสูงขึ้นเนี่ย มันทานน้ำหนักไม่ได้เดี๋ยวมันก็แตกออก
อืม
นะฮะฉะนั้นเราพับแล้วก็เอาน้ำหนักตัวบนทับไว้
ครับ
ถ้าเราสร้างไม่เกิน3ชั้นเนี่ย ก็เราก็เรียงกันธรรมดาได้ หมายว่า3ชั้นของถุงทรายนะครับ
ครับครับ
แต่ถ้าเราเรียงเกิน3ชั้นเนี่ยผมก็แนะนำภาพต่อไปนะครับ
หมายถึงว่าเพิ่มความสูงขึ้นไป
ครับถ้าอยากได้ความสูงเข้าไปโอเคนะครับโอเคนะครับ
นะ เนี่ยนะฮะ
เราสมควรที่จะสร้างเป็นรูปพีระมิด
อือฮึ
ก็มีเชฟสัดส่วนที่จะพอเชื่อถือได้ก็คือว่าสูงสัก1กว้างทั้งหมดนะ3 ส่วนเป็นอัตราส่วนกัน
ครับ
การวางเนี่ย ไม่ควรจะวางชิดตลิ่งน้ำ
อืม
เพราะเรานึกถึงธรรมชาติตลิ่งน้ำเนี่ยเราไปเดินไปเหยียบมันก็อยากจะพังอยากจะทรุดลงไปอยู่แล้ว
ฮะ
นี่ชาวบ้านไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้เราก็เอาใกล้น้ำชิดน้ำ
ขอบเลย
ขอบเลยไอ้ตรงนั้นน่ะชุ่มน้ำอยู่แล้วด้วย
อืม ครับ
ปกติเนี่ยการจะวางที่ดีเนี่ยควรจะวางบนพื้นดินเดิมแห้งและแข็ง
อื
ไม่ใช่เอาดินทึ่งเอารถตักขึ้นมาปั้นรูปเสร็จเอากระสอบทรายหนุนอยากให้สูงอยากให้อะไร
ม
เหมือนกับทำลายคันดินเราไปในตัว
ครับ
ทีนี้ผมมาอธิบายภาพนี้นะครับ จะเห็นว่ามี2กระสอบทรายซึ่งอยู่ด้านล่างเนี่ย แล้วลึกประมาณ1ลูกนะฮะแล้วกว้าง2ลูกเนี่ยไอ้ตัวนี้คือเราสร้างไว้ยึดเหนี่ยว เรารู้ว่ามันจะอาจจะเลื่อนได้เราก็เอาตัวนี้ไปไว้ยึดเหนี่ยว
ครับ
ส่วนเชฟของมันเนี่ยมันก็อาจจะป้องกันการหมุนการอะไรได้ระดับหนึ่งเขาทดสอบว่ามันอยู่ได้
อืม ครับ
ครับ
อันนี้คือวิธีการที่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดจะเพิ่มความสูงเข้าไปก็ต้องเพิ่มอัตราส่วนทุกๆส่วนขึ้นไปด้วย
ถูกต้องครับ ตับครับ ครับครับ
อืมเห็นมีอีกหนึ่งสาเหตุนะผมได้ยินข่าวมาเหมือนกันเวลาที่กระสอบทรายแช่น้ำไว้นานๆเนี่ยมันจะมีเม็ดทรายไหลออกมาตามรูรั่วของกระสอบบ้างแล้วก็น้ำเนี่ยไปกัดนะฮะในส่วนของถุงนะหรือว่ากระสอบเนี่ยทำให้มันทรายมันออกมาและฐานเนี่ยเวลาอยู่ในน้ำเนี่ย มันน้ำมันแรงมันก็พัดทรายออกไปเรื่อยๆมันก็พังล้มออกมาอีกอันนี้อาจารย์มีแนวคิดตรงนี้ไงฮะ
คือมันยิ่งสูงเนี่ยความดันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น
ครับครับ
ความดันเนี่ยเพิ่มขึ้นตามความลึกของน้ำเนี่ยยกกำลังสองนะครับ
อืม
เราอย่าลืมประเด็นนี้นะครับมันยกกำลังสองเลยไอ้ความแรงของน้ำเนี่ยมันมีแรงดันตรงนี้มันก็จะดันให้
ฮะ
น้ำเนี่ยพยายามที่จะแทรกซึมมาตามช่องว่างต่างๆอยู่แล้ว
ครับ
งั้นพอเราวางไม่แน่นดีหรือว่ามีวัสดุอะไรที่มันมาเช่นกิ่งไม้อะไรมาแทรกเนี่ยน้ำไหลตามช่องนั้นอยู่แล้ว
อืม
แล้วน้ำตรงนี้มันก็จะ ดึงเอาเม็ดทราย ตามไปด้วย พอเม็ดทรายตามไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นรูโพรงพอมีรูโพรงกระแสน้ำก็ไหลได้มากยิ่งขึ้นพอยิ่งมากยิ่งขึ้นมันก็จะเกิดแรงเฉือนเนี่ยดึงเม็ดทรายออกมาให้รูใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพอใหญ่ขึ้นจะเป็นโพรงใหญ่ๆไอ้ถุงทรายข้างบนก็เลยถล่มลงมาพังนะครับมันมีแรง
อืม
ฉุดลากเนี่ยดึงออกมาให้พังแล้วถุงทรายพวกนี้เวลามันพังเนี่ยมันก็จะ พัง แรงข้างล่างแรงดันเยอะก็จะพังลงมาข้างบนก็จะถูกดันออกให้กว้างขึ้น
อืม
ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับความไอช่องแตกนี่กว้างกันเป็น100 เมตรเลยนะครับ
อืม
แล้วอัตราการไหลนี่ก็ ตามความลึกของน้ำยกกำลัง 2.5 อย่างนั้นเลยนะครับ
อืม ครับ
เพิ่มมากขึ้นเลยครับอัตราการไหลเนี่ย
อาจารย์คะแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะเลวร้ายมากยิ่งขึ้นในหลายจุดเหมือนกันนะคะทีนี้เขาบอกว่าคันกั้นน้ำหรือว่าคันดินเนี่ยกระสอบทรายเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วจะมีทางไหนไหมคะที่จะสามารถทำให้กระสอบทรายที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นประโยชน์มากกว่าที่เป็นอยู่อะค่ะ
อืม
กระสอบทรายที่มีอยู่เนี่ยนะครับคืออย่างนี้นะครับกระสอบทรายเนี่ยเขาคงไม่ได้มามีวัตถุประสงค์ที่จะมา
อืม
ต้านทานแรงดันน้ำที่สูง2 เมตร3 เมตรนะ
ค่ะ
ครับ
ครับมัน คือถ้ามันต้องการที่จะซ่อมแซมมันมาตรงนี้อันดับแรกคือฐานล่างเนี่ยเพียงพอหรือเปล่า
อือฮึ
อืม
ดินแถวนั้นน่ะดินมัน ชุ่มน้ำหมดแล้วดินมันก็เรียกว่ามันก็
ค่ะ
หมดสภาพ
หมดสภาพแล้วการที่เอากระสอบทรายมาถมทับถมทับก็ยิ่งจมลงไปจมกันลงไปนะครับ ผมก็หนักใจประเด็นนี้นะครับที่ว่าจะให้มาซ่อมกันอีกเหรอนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
มันแย่มากแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าไหม มาทำถัดออกมาจากแถวเดิมที่มันแย่อยู่แล้วเนี่ยมาทำถัดออกมาเป็นแถวที่2 และแถวที่3โดยที่แถวที่2แถวที่3เนี่ยเราบดอัดดินให้มันแน่นเราแน่นได้ใช่ไหมครับแน่นได้แล้วก็
อืม
อืม
ตอกเข็มลงไปเลยเข็มเนี่ยยาว5 เมตร6 เมตรตอกไปเลยเพื่อเสริมความแข็งแรงของฐานรากแล้วก็เอากระสอบทรายหรือจะเอาดินที่มีเนื้อที่แน่นหน่อยเนี่ยมาถมให้สูงขึ้น
อืม
ทำชั้นที่2ชั้นที่3นะครับทำไมต้องทำหลายชั้นเติมน้ำลงไปในระหว่างชั้นครับอ้าวเติมลงไปครับเติมลงไปทำไมเนี่ยน้ำมันท่วมอยู่เติมน้ำลงไปทำไมเอาน้ำสู้น้ำนะครับ
อืม อืม
อืม
คือแรงดันน้ำที่อยู่ข้างหน้ามันก็จะถูกน้ำที่อยู่ข้างหลังเนี่ยดันแต่น้ำข้างหลังนี่เราไม่ต้องเติมมากก็ได้ดันเพื่อลดแรงดันลงมาให้มันเหลือสักครึ่งหนึ่งก็ได้โดยการเติมน้ำสักระดับหนึ่งก็ต้องคำนวณดูนะครับเพราะนี่คือแถวที่2นะครับเติมน้ำแถวที่3ก็เติมน้ำลงมาแต่ไม่ต้องเติมเยอะถ้าเติมเยอะมาเดี๋ยวแถวที่3มันก็จะพังเพราะน้ำที่เราเติมอยู่ดี
ดันเอาไว้ อืม อืม
อืมแปลว่า
อืม
ใช่ไหมครับ
ในมุมมองของอาจารย์นี่คือจุดเดิมเนี่ยไม่ต้องไปแก้ไขมาละ
จุดเดิมไม่ได้ต้องมาแก้ที่2ที่3ทำลงทุนเลยครับแล้วก็ซ่อมไปเลยถ้าคิดจะซ่อมนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
แต่ถ้าไม่ซ่อมก็ต้องทิ้งก็ทิ้งกันไปนะครับ
ครับแต่ว่าพื้นที่มันก็จำกัดหรือเปล่าครับอาจารย์ถ้าเกิดจะทำอย่างนั้น
อืม อาจารย์อนันต์ค่ะ
ครับผมทีมก็จำกัดนะครับอย่างนี้จะทำยังไงดีเลยครับคือถ้าให้แข็งแรงก็ต้องเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเอามั่นคงไปเลยแต่ว่าณเวลานี้เราเลิกพูดประเด็นนั้นใช่ไหมครับ
จริงๆอืม อืม ครับๆ
อืมอาจารย์อนันต์ล่ะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่ากรุงเทพมหานครเขาจะมีแนวทางในการป้องกันน้ำตอนนี้จำเป็นต้องไปรื้อของเก่ามาแล้วมาสร้างใหม่ทั้งหมดเลยไหมคะ เอาเฉพาะในส่วนของกระสอบทรายก่อนตอนนี้เป็นการชั่วคราว
อ๋อ ก็ผมว่าที่ผมดูนะ shape เนี่ยไม่ค่อยได้สัดส่วนอ่ะคืออย่างคือไม่เป็นรูปพีระมิดนะส่วนใหญ่นะ
อืม
ค่ะ
เน้นสูงอย่างเดียวเปล่าครับ
เน้นสูงอย่างเดียวคุณนึกว่า
อืม
อืม
ลองเรียงอะไรที่สูงสูงขึ้นไปเนี่ยมึงไม่ต้องทำอะไรมือไปดันหน่อยมันก็อยากจะโค่นอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วลองคิดดูว่าเจอน้ำอีกนิดเดียวก็ไปอยู่แล้วน้ำนี่แรงมากนะครับน้ำนี่
อืม อืม
มี
ครับ
แรงดันสูงมาก
อะไรจะเพิ่มไหมอาจารย์ครับ
ลองคิดถึงว่าเรายืนอยู่เนี่ยนะครับแล้วมีคนมาผลักเราเนี่ยนะครับเรายืนขาชิดๆเนี่ยเรามีคนมาผลักเราก็ล้มง่ายใช่ไหมครับแต่ถ้าเรา
อืม
อืม
ยืนถ่างขานะผลักมาเราก็จะมีแรงต้าน
อืม
หรือคิดถึงคนที่เล่นกีฬายกน้ำหนักนะครับก่อนจะยกเนี่ยเขาก็ต้องตั้งท่าให้ดีนะครับย่อตัวลงมาขาก็ถ่างเล็กน้อยแล้วก็ออกแรงยกจะเห็นได้ว่าคนเล่นกีฬายกน้ำหนักเนี่ยไม่มีผอมๆนะครับมีแต่อ้วนๆนะ
ค่ะ
อืม
ครับเราจะเน้นในความสูงอย่างเดียวไม่ได้ครับกรณีแบบนี้นะครับ
อืม ครับถ้าอย่างนั้นมาถึงตอนนี้เอาปัจจุบันดีกว่านะฮะตอนนี้น้ำก็โอบล้อมกรุงเทพมหานครแล้วก็เกือบที่จะเข้าสู่ชั้นในแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าการบริหารจัดการหลังจากนี้เนี่ยมันน่าจะมีทิศทางยังไงรวมไปถึงวิธีการที่จะพร่องน้ำผ่านน้ำหรือว่าทำคันกั้นน้ำเพิ่มไหมในส่วนของกรุงเทพชั้นในเนี่ยฮะ
อืม
คือจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่ต้องวางระดับนโยบายของชาติใหม่หมดเลยนะครับ
อืม
คือผมมองว่า ต้องมีแผนหลักการจัดการน้ำระดับชาตินะครับทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่าเวลาเกิดสถานการณ์อันนี้ขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะใครรับผิดชอบ
อืม
ใครรับผิดชอบนะครับแล้วคนที่มีความรู้ด้านแหล่งน้ำเนี่ย ท่านก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะ ได้คิดได้ทำได้พูดคุยหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยของผมนะครับ
เข้าไปพูดคุยอืม ครับ
งั้นมันต้องมีแผนหลักแล้วว่าคุณจะจัดการอย่างไรประเทศไทยมีทั้งหมดอยู่25ลุ่มน้ำ
อืม
ต้องจัดการทั้ง25ลุ่มน้ำแล้ว25ลุ่มน้ำมันไม่เหมือนกันนะครับลุ่มน้ำนี้อยู่โอ้โหพื้นที่ลาดชันลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างจะลุ่มแล้วนะครับมันก็วิธีการก็ไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
มันต้องดูเลยว่ามีแผนหลักอย่างไรนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้เลยว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาในประเทศไทยแล้วในต่างประเทศเนี่ยเขามีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรนะครับ
อืม
แล้วก็การประกันภัยการจ่ายค่าชดเชยการเข้าไปช่วยเหลือพวกนี้ต้องวางระบบ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับในรายการพิเศษวิกฤตน้ำท่วมปี 54 นะครับช่วงนี้เรายังคงสนทนากับแขกรับเชิญของเรา2ท่านนะครับซึ่งก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านน้ำแล้วก็ทางด้านวิศวกรรมด้วยนะครับท่านแรกศาสตราจารย์